ครับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับ โดยช่วงที่สามนี้ก็คือหน่วยที่สามละสัญญาทางธุรกิจนะครับ สัญญาทางธุรกิจเนี่ยมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วก็ในหน่วยของเราเนี่ยก็มีหลากหลายสัญญาทางธุรกิจเลยนะครับ แต่มีสาระสำคัญยังไงบ้าง แล้วก็มีประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจยังไงบ้างเนี่ยต้องรบกวนท่านอาจารย์ดรวลัยวรรณครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะ อา ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่หน่วยที่สามอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ หน่วยสัญญาทางธุรกิจนะคะ ในหนังสือของผู้นักปกครองท้องที่ทุกท่านนะคะ ในหน่วยเนี้ยก็จะแบ่งออกเป็นสองตอนนะคะ ก็คือตอนที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตอนที่ สามจุดสอง ตอนที่ สามจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายนะคะ สัญญาเช่าทรัพย์ สัญญาเช่าซื้อนะคะ แล้วก็ตอนที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญากู้ยืมเงิน สัญญาจำนอง และสัญญาขายฝากนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะอาจารย์สัญญาทางธุรกิจเนี่ยจริงๆมีหลากหลายมากเลย
ครับ ครับ
มีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเอ่อเรามีจำกัดเนาะ
ครับ
เราก็เลยดึงมาสัญญาที่เราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆเลยนะคะ อาจารย์ก็ดึงมาประมาณหกสัญญานะคะ
อืม
โดยวันนี้เราก็จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายนะคะ แล้วก็สัญญาเช่าทรัพย์ค่ะ
ครับผม
อ่า ลองมาดูสัญญาตัวแรกเลยนะคะ อย่างที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์โยก็ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ หลายอันเนาะที่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขาย เพราะว่ามันเป็นสัญญาที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวัน
คุ้นเคย
คุ้นเคยตื่นเช้ามา
ไปซื้อข้าวโรงอาหารผมซื้อร่ถ
ใช ใช่นะคะก็เป็น
อย่างเงี้ยซื้อขายหมดเลย
ใช่ เป็นสัญญาที่เราเนี่ยทำทุกวันเลยเนาะอาจารย์เนาะ แบบปกติถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ
อ่ะ ลองมาดูนะคะว่าแล้วตัวสัญญาซื้อขายเนี่ยตามกฎหมายบัญญัติไว้นะคะ มีสาระสำคัญอย่างไรนะคะ
ครับ
สัญญาซื้อขายก็คือสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขายนะคะ โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อนะคะ และผู้ซื้อเนี่ยตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย
อืม
ดังนั้นน่ะเราจะเห็นได้ว่าแบ่งออกเป็นคนกลุ่มบุคคลทั้งสองฝ่ายนะคะ เหมือนที่เมื่อกี้เราได้เรียนในหน่วยที่สองมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ว่าสัญญาจะเกิดเมื่อคำเสนอสนองถูกต้องตรงกัน
อ่า
โดยจะมีสองฝ่าย ซึ่งคำว่าฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้
ครับ
นะคะ ไม่ใช่ว่าเออแค่สองคนนะคะ เป็นฝ่าย
ครับ
ทีนี้นะคะ ประการต่อมาก็คือมีวัตถุเป็นทรัพย์สิน ทีนี้วัตถุอะไรบ้างนะคะ
อืม
ที่สามารถมาทำสัญญาซื้อขายได้นะคะ
ครับ
ก็ต้องตอบว่าโดยที่นักศึกษาเนี่ยอาจจะได้เรียนมากันแล้วนะคะ ก็คือว่าทรัพย์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษและอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าวัตถุอะไรบ้างล่ะ ก็ต้องตอบว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่อาจมีราคาหรืออาจถือเอาได้อ่า
อืมเป็นความหมายของทรัพย์สิน
อ่าทรัพย์สินนะคะ นักศึกษาต้องกลับไปดูทรัพย์สินนิดนึง
นะครับ อ่าย้อนกลับไปดูมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปดนิดหนึ่ง
สามสิบแปดเหมือนบอกหวยเลย อ่ะแล้วนะคะพอเราทำความเข้าใจตรงนั้นแล้วนะคะเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคทรัพย์ตัวไหนบ้างที่เราสามารถนำมาทำสัญญาซื้อขายได้แต่มันก็จะมีทรัพย์บางชนิดค่ะที่ไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ค่ะอาจารย์เช่นอะไรคะเมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์เอ่อหน่วยหน่วยที่สองเราพูดไปแล้วมีเพียงหาดทรายทะเลสายลมและสองเรานะคะก็คือว่าพวกเอ่ออะไรนะคะสายลมแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยพระอาทิตย์
อืม ครับ สายลม พระอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่ได้
อ่านะคะก็จะไม่สามารถที่จะ
อืม
ครับ
ซื้อขายกันได้นะคะ
ขอโทษทีครับ
อืม
ที่เป็นข่าวเนี่ย ขายไตไงฮะ ได้ไหมครับ
ขายไป
ผิดกฎหมายไหมครับ
ไตเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์ทางกฎหมายครับเพียงแต่
ค่ะ
อ๋อ
ว่ามันขัดศีลธรรมอันดี
อืม
อืมวัตถุประสงค์ในการทำเรายังไม่ได้อนุญาตให้เอาชิ้นส่วนอวัยวะ
อ๋อ
เช่นเอาแขนซ้ายไปต่อ
ห้า
ไม่รู้ผมไม่รู้ทางกฎทางวิทยาศาสตร์ทำได้หรือเปล่าอะแต่ว่าไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรอ่า
มันมันผิดกฎหมาย
แต่ไตเนี่ยครับเขาเขาซื้อขายไตนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับผิดกฎหมาย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ผิดกฎหมายครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วก็ประการต่อมานะคะประการที่สามก็คือสัญญาซื้อขายเนี่ยจะมุ่งโอนกรรมสิทธิ์นะคะในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อนะคะทำไมถึงต้องการมุ่งโอนกรรมสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของสัญญาซื้อขายนะคะว่ามุ่งโอนกรรมสิทธิ์ก็คือว่าเหมือนกับแบบสมมติอาจารย์โยนะคะได้ซื้ออะไรดีล่ะที่ดินนะคะอาจารย์แอบเป็นเศรษฐีนีย่านนทบุรีอีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
มีคอนโดประมาณแปดร้อยล้านห้องนะคะก็อาจารย์โยสนใจนะคะก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขายให้เอาไหมเนี่ยสองล้านเองนะต้นทุนแปดล้านอาจารย์โยเห็นว่าโอ๊ยราคาถูกอะเอานะคะตอนนี้ก็เลยอาจารย์โยเนี่ยจริงๆก็คือมุ่งกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์สินตัวคอนโดนั้น
อืม อยากได้ความเป็นเจ้าของแหละอยากเป็นเจ้าของใช่ไหมอืม
อ่าอยากได้ความเป็นเจ้าของนะคะใช่ ซึ่งไม่ใช่แค่ใช้ประโยชน์เนาะถ้าใช้ประโยชน์อาจจะเป็นสัญญาตัวอื่นซึ่งเราจะพูดกันต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นสัญญาซื้อขายเนี่ยก็เป็นสัญญาที่ต้องการมุ่งโอนกรรมสิทธิ์ก็คืออยากได้ความเป็นเจ้าของนี่แหละนะคะ
อืม
ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อนะคะ
ครับ
และประการต่อมานะคะก็คือเป็นสัญญาที่ผู้ซื้อมุ่งจะชำระราคาให้แก่ผู้ขายด้วยไม่ได้ให้ฟรีใช่ไหมคะ
อืม
ต้องการอาจารย์เองในฐานะผู้ที่จะขายเนี่ยก็ต้องการเงินนะคะที่จะใช้ราคาส่วนอาจารย์อาจารย์โยเนี่ยก็ต้องการที่จะได้กรรมสิทธิ์ไปซึ่งห้องนั้นนั่นเองนะคะ
ครับ อืม ครับผม
อ่าทีนี้นะคะลองมาดูคำว่าราคานะคะว่าเอ่อราคาหมายถึงอะไรนะคะราคาเนี่ยตามประมวลกฎหมายนะคะก็หมายถึงเงินตราค่ะที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ อืม
โดยไม่สนใจนะคะว่าจะเป็นเงินในสกุลใด
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์แอ้นะคะแบบว่าชอบนะคะที่จะแบบสะสมเงินเยนนะคะอาจารย์โยก็จะจ่ายเป็นเงินเยนก็ได้นะคะสะดวกอย่างเงี้ยนะคะก็คือนั่นแปลว่าสกุลใดก็ได้นะคะที่มีฐานะเป็นเงินที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะคะอ่ะและต่อมานะคะคำว่าตกลงจะใช้ราคาหมายถึงอะไร ตกลงละจะใช้ราคานะคะ ก็หมายถึงว่าในขณะที่ทำสัญญาค่ะอาจารย์มีการตกลงว่าจะใช้ราคาเนาะเราจะเห็นคำว่าจะนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินณตอนที่เราพูดคุยกัน
อืม อืม
อ่ะ
ครับ
ในขณะที่สัญญาเกิดเนี่ยอาจจะยังไม่มีการจ่ายเงินกันก็ได้นะคะ อาจจะไปจ่ายเงินกันในบอกว่าเอ้ยตอนนี้เงินเดือนยังไม่ออกนะ
รอสองเดือน
โอ้สองเดือนนาน
ขอผ่อนหนี้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้กันนะคะ ในระยะเวลาภายหน้าได้ โดยสัญญาซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง
อืม เดี๋ยวนะผมขออนุญาตทวนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาเกิดขึ้นเพราะเสนอสนองต้องตรงกันสัญญาเกิด
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่สัญญาเกิดตรงนี้มันไม่ได้เรียกว่าสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด มันจะเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขาย เพราะเรามุ่งที่จะไปโอนความเป็นเจ้าของหรือโอนกรรมสิทธิ์อีกสองสัปดาห์ตัวอย่าง
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผม
อ่าลองมาดูนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาซื้อขายนะคะ ก็เป็นสัญญาต่างตอบแทนนะคะก็คือ
อืม
คู่สัญญาสองฝ่ายเนี่ยต่างมีหน้าที่ต้องชำระหนี้ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
โดยเราเนี่ยในฐานะเป็นผู้ขายเนาะ สมมติอาจารย์แอเป็นผู้ขายเนี่ย อาจารย์แอก็มุ่งที่จะได้รับการชำระราคานะคะ เป็นหน้าที่ของอาจารย์แอ และหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์แอเนี่ยจะต้องทำก็คือเอ่อโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์นะคะ ให้กับอาจารย์โย
อืม
และในขณะเดียวกันอาจารย์โยเองเนี่ยก็จะต้องชำระราคา มีหน้าที่ชำระราคาให้กับอาจารย์แอ และได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์
ครับ
อ่าดังนั้นก็คือเหมือนกับยื่นหมูยื่นแมวเนาะ เหมือนอ่าต่างตอบแทนอ่าใช่
อ่ามันก็คือต่างตอบแทนแหละอาจารย์ได้เงินผมได้ทรัพย์สินจะเป็นคอนโดเป็นอะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่ว่าเราตกลงกันว่าจะซื้อขายอะไร
ใช่ ใช่ค่ะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะคะ
นะครับ อืม
ทีนี้อย่างที่เมื่อกี้หน่วยที่สองเราก็ได้เกริ่นกันไปแล้วนะคะ ว่าแบบเนี่ยมีความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับการทำสัญญานะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าสัญญาแต่ละอย่างเนี่ยจะกำหนดแบบไว้ไม่เหมือนกันนะคะ เราจึงต้องทำความเข้าใจในแต่ละสัญญาว่าแต่ละสัญญากฎหมายเขาต้องการอะไรอ่ะ
ครับ
อย่างสัญญาซื้อขายนะคะ ลองมาดูนะคะ บอกว่ามาตราสี่ห้าหกนะคะ บอกว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อืม ครับ
ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ผลนะคะ ก็จะเป็นโมฆะนะคะ
อืม
โดยความเนี้ย โดยข้อความเนี้ยนะคะ ให้ใช้ถึงการซื้อขายเรือที่มีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไปนะคะ
ครับ
ทั้งซื้อขายแพและสัตว์พาหนะด้วยอ่ะตรงนี้ก็ตีความได้ว่ารวมถึงสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษด้วยนั่นเองนะคะ
อืม
ที่จะต้องทำตามแบบ
อืม
ถ้าสรุปนะคะ มาตราสี่หกก็สรุปได้ว่าสัญญาซื้อขายเมื่อกี้ที่เราเกริ่นกัน
ครับ
เราสามารถซื้อขายสังหาริมทรัพย์ได้ สังหาริมทรัพย์ไม่มีแบบเนาะ
ครับ
เราสามารถซื้อขายปากกาบอกว่าอาจารย์เอ้ชอบปากกาอาจารย์โยจังเลย ขอซื้อปากกาแท่งเนี้ย ปากกาแท่งนี้เป็นสังหาริมทรัพย์
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไปทำหนังสือแล้วจดทะเบียน
อืม อ
ต่อพนักงานืเจ้าหน้าที่อ่ะเราสามารถทำการซื้อขายได้เลยนะคะ
ม
แต่ถ้าทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เราจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงานด้วยนะคะอ่า
อืมครับผม
ด้วยเหตุผลอะไรคะอาจารย์ เพราะว่าทำไมเราถึงจะต้องแบบการขายอสังหาริมทรัพย์จะต้องไปจดทะเบียน
เพื่อให้รู้อ่ะอย่างที่ดินเนาะก็เพื่อให้รู้แหละว่าใครเป็นเจ้าของ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันอาจจะมีมูลค่าสูง
ใช่
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องโอ้ยอยู่ดีโอนกันไปโอนกันมาอย่างเงี้ยไม่ได้ มันไม่เหมือนปากกาผมอ่ะ
อาใช่ค่ะ
ยี่สิบบาทแบบเนี้ยไม่ได้ แต่พอเป็นที่ดินเป็นมีโฉนดอะไรประมาณเนี้ยมันมันมีมูลค่าสูง
ใช่ ใช่ค่ะ มันมีมูลค่าสูงแล้วเนื่องด้วยว่าจะต้องมีการตรวจสอบทางทะเบียนได้ด้วยนะคะว่า อ่า สรุปว่าใคร ใครเป็นเจ้าของนะ โดยดูจาก เอ่อ หลังโฉนดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ทีนี้นะคะก็ลองมาดูข้อพิจารณาซึ่งอาจารย์คิดว่ามันจะสำคัญแล้วเป็นประโยชน์ให้กับนักปกครองท้องที่นะคะ เนื่องจากหลายท่านเนาะนักปกครองท้องที่อาจจะแบบว่ามี มีลูกบ้านเนาะมาปรึกษาเนาะว่าเอ้ยกำนันผู้ใหญ่บ้านทำอย่างเงี้ยทำได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับอืม
อาจารย์ก็เลยลิสต์นะคะ ข้อพิจารณานะคะที่สำคัญเอาไว้นะคะอย่างแรกก็คือผู้จะขายเนี่ยจำเป็นต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินในขณะเข้าทำสัญญาไหมอ่ะ
ครับ อืม
นะน่าคิดนะคะ
อาจารย์มานิตแกมีไร่ลำไยอยู่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยแกทำสัญญาขายลำไยให้อาจารย์แอ้เลย
อ่ะ ค่ะ
โดยที่ลำไยยังไม่ออกลูกเลย เป็นการซื้อขายกันล่วงหน้า
อื ม อืม
อืม
บอกว่าอาจารย์เหมาไปเลยนะ ออกเท่าไหร่ไม่รู้แหละ
อ่า
อาจารย์เหมาไปเลยสองล้านในในฤดูนี้
อ่าดอกออกแล้วแต่ยังไม่รู้ผลติดหรือเปล่า
เออ เอออย่างเงี้ยซื้อขายล่วงหน้า
อ่า อืม
อย่างนี้ได้ไหมยังไม่มีทรัพย์สินเกิดขึ้นเลย แต่เราตกลงกันแล้วว่าพ้นเดือนนี้เนี่ยจะขายกัน
อ่าค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างการเฉลยนะคะ อย่างการซื้อขายลำไยนะคะ ก็คือว่าผู้จะขายเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของก็ได้นะคะ ซึ่งการเป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะเป็นในภายภาคหน้าก็ได้นะคะแต่ณวันที่จะต้องส่งมอบกันแล้วเนี่ยจะต้องมีความเป็นเจ้าของแล้ว
อืม ครับอืม
นั่นเองนะคะ
ก็คือณวันที่ทำสัญญากันเนี่ย มันยังไม่มีลูกลำไยเลยเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
ยังไม่มีความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในตัวนั้น แต่เราทำสัญญากันได้
ค่ะ
แต่ว่าวันที่จะโอนความเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะต้องมี
อ่าส่งมอบแล้วอ่า ความเป็นเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะค่ะอ่าต่อมานะคะข้อพิจารณาที่สองนะคะการซื้อขายรถยนต์โดยไม่ได้จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์อันนี้เราจะได้ยินบ่อยมากเลยโอนลอยโอน
ตัวลูกลำไยออกมา อืม ครับผม อืม
โอนลอย
ลอยอ่าค่ะ
เอออันนี้เกิดขึ้นในทางปฏิบัติเยอะแยะเลยโอนลอยแล้ว
ใช่ ซื้อตามเต็นท์
เออ
อืม
กรรมสิทธิ์มันโอนไหมอ่ะ
ค่ะอ่าเนี่ยนะคะกรรมสิทธิ์โอนไหม
อืมใครจะเป็นเจ้าของ
ทีนี้นะคะเราก็ต้องแม่นหลักกฎหมายนะคะหลักกฎหมายของเราก็คือมาตราสี่ห้าแปดนะคะบอกว่ากรรมสิทธิ์นะคะในทรัพย์สินที่ขายนั้นย่อมโอนไปยังผู้ซื้อนะคะตั้งแต่เมื่อทำสัญญาซื้อขายกันนั่นก็แปลว่าเมื่อเรานะคะตกลงซื้อขายสมมุติเราไปซื้อขายเต็นท์รถเนาะ
ครับ
เราก็อาจส่งมอบรถกันเสร็จแล้วจ่ายเงินชำระราคากันเสร็จแล้วนะคะตอนนั้นสัญญาซื้อขายเกิดแล้วนะคะเกิดแล้วแม้ว่ายังไม่ได้โอนกันเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการโอนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษี เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปโอนในภายภาคหน้านะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันกับสัญญาเกิดหรือไม่นะคะ
อืม อืม ครับ
อ่าตรงนี้ก็น่าสนใจ
ซึ่งตรงเนี้ยมันมันเรื่องของกรรมสิทธิ์โอนเมื่อไหร่เนอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆมันเป็นประเด็นสำคัญในทางกฎหมายนะครับอาจารย์ผมขอยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันว่า
ค่ะ
สมมติผมซื้อข้าวจากอาจารย์มานิต
ครับ
อาจารย์มานิตเป็นโกดังเก็บข้าวเลยผมบอกว่าผมขอซื้อข้าวอันนี้เนี่ย
ค่ะ
กระสอบนี้ปรากฏสมมติโชคร้ายแล้วกันคืนนั้นไฟไหม้โกดังเออคำถามก็คือว่าข้าวที่ผมตกลงกับอาจารย์มานิตเนี่ยกระสอบนี้เลยนะเป็นของใคร
อืม อืม อืม
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายถ้าเป็นของผมผมก็ไปเรียกเงินคืนไม่ได้ถูกไหมเพราะกรรมสิทธิ์ในข้าวเป็นของผมแล้ว
อืม ใช
อืม
่
แต่เผอิญข้าวดันไปฝากอยู่ที่โกดังของอาจารย์มานิต
อืม
อืมใครเป็นเจ้าของข้าวอันเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่ากรรมสิทธิ์โอนหรือยังอย่างที่อาจารย์แอ้บอกเมื่อกี้เรื่องรถยนต์
ค่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงทางทะเบียน
ใช่
โอนลอยแต่กรรมสิทธิ์มันไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถยนต์เกิดมีปัญหาถูกชนขึ้นมากรรมสิทธิ์ไปแล้วนะครับเจ้าของเดิมไม่สามารถเรียกร้องได้แล้วนะเจ้าของใหม่ต้องเรียกร้องแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อา ลองมาดูคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ คำพิพากษาฎีกาที่ หกสิบ นะคะ ทับสองห้าสองสี่ นะคะ ซื้อขายรถยนต์เสร็จเด็ดขาดนะคะ กรรมสิทธิ์โอนในขณะที่ทำสัญญาแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ต้องจดทะเบียนการโอนนะคะ เพราะว่าการจดทะเบียนการโอนเนี่ยที่ขนส่งเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ควบคุมพาหนะและภาษีของรถยนต์นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสัญญาเนี้ยสมบูรณ์หรือไม่นะคะสัญญาเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่แบบของนิติกรรมนั่นเองนะคะ
ครับอันนี้ก็นักศึกษาจำดีๆเนอะมันเกิดขึ้นในชีวิตเราบ่อยๆเลยสัญญาโอนลอยเนี่ย
อืม ใช่
โอนลอยนี่เจอทุกวัน
ใช่ค่ะเจอทุกวันนะคะ
อืม
และก็นักศึกษาต้องอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเมื่อกี้เป็นสังหาริมทรัพย์ อ่า
อ่าครับ
นะคะ ทีนี้ลองมาดูการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะคะ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของสัญญานั้นจะโอนไปยังผู้ซื้อก็ต่อเมื่อมีการชำระราคาหรือไม่ พูดง่ายๆว่าต้องชำระราคาหรือเปล่า กรรมสิทธิ์ถึงโอน
เออ
อ่า น่าคิด
อันนี้น่าสนใจเช่นผมซื้อบ้านอาจารย์
ค่ะ
เราตกลงกันทรายสัญญากันผมจ่ายอาจารย์สามล้าน
อืม
เออผมเป็นเจ้าของบ้านทันทีเลยหรือเปล่าตามกฎหมาย
อา ใช่
เออจ่ายเรียบร้อยแล้วนะสามล้านเนี่ย
อืม
ครับ
ทำเป็นหนังสือเซ็นกันแล้วด้วยอาจารย์มานิตกรุณาเซ็นเป็นพยานให้หนึ่งท่าน
ครับ
เออ
ให้กุญแจเรียบร้อยเลย
อ่า
นะคะอา
ผมเป็นเจ้าของบ้านหรือยังครับ
อ่า นั่นค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็ต้องพิจารณาว่าทรัพย์นะคะ ที่เราใช้ทำการซื้อขายกันเป็นทรัพย์ชนิดใดนะอาจารย์เน้นนะคะ
ครับ
ว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ เป็นอ เป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ เราก็จะมีแบบใช่ไหมคะ
อืมครับ
อ่า เราห้ามลืมเด็ดขาดเลยสัญญาซื้อขายนะคะ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์มีแบบตามมาตรา สี่ห้าหก ที่อาจารย์กล่าวไปตอนต้นนะคะ บอกว่ากรรมสิทธิ์ย่อมโอนไปเป็นของผู้ซื้อทันทีตั้งแต่ทำการจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
อืม
นั่นแปลว่าไม่ได้โอนตอนที่เราส่งมอบกุญแจตอนที่เราตกลงกัน
อืม กรรมสิทธิ์ในบ้านของอาจารย์แอ้ยังไม่โอนมาที่ผม
ยังค่ะใช่
แม้ว่าผมจะมีกุญแจแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่านะคะ จะโอนไปก็ต่อเมื่อทำหนังสือแล้วจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ก็คือว่าไปที่ที่ดินเนาะจูงมือกันไปที่ที่ดินไม่ใช่สำนักงานสมรสเนาะ
อ่า <laughs>
<laughs> อ่านะคะ อ่าจบแล้วนะคะก็สัญญาซื้อขายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยจะต้องพิจารณานะคะแล้วก็ลองมาดูว่าสาระสำคัญของเขาว่าคืออะไรนะคะดังนั้นนักศึกษาจะใช้ถูกเนาะโดยแยกประเภททรัพย์ให้ถูกต้องนะคะอ่ะ
ครับ ครับผม
ต่อมานะคะ อาจารย์ก็ขอขึ้นสัญญาเช่าทรัพย์เลยนะคะ
อ่าอีกสักประเภทหนึ่งนะครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาอีกประเภทหนึ่งนะคะสัญญาเช่าทรัพย์
<clears throat>
เช่าทรัพย์เนี่ยเราเจอบ่อยมากเลยนะคะอาจารย์สมมุติว่าเราเดินทางไปเรียนแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมใช่
หรือว่าทำงานต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะต้องไปเช่าก่อนเนาะ ก่อนที่จะแบบก่อร่างตั้งตัวยังไม่มีเงินซื้อ
อืม <laughs>
<laughs> อ่ะนะคะ ลองมาดูมาตรานี้นะคะ บอกว่าอันว่าเช่าทรัพย์สินนั้นนะคะ คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่าอ่าผู้ให้เช่านะคะ
ครับ
ตกลงให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้เช่า ได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะ ชั่วระยะเวลาอันมีจำกัดและผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่าเพื่อการนั้น
อืม
อ่ะลองดูนะคะว่าเช่าทรัพย์จะแตกต่างกับซื้อขายนะคะ อย่างซื้อขายเนี่ยเราเจตนาคือมุ่งโอนกรรมสิทธิ์
ครับ
แต่ว่าเช่าทรัพย์เนี่ยคือให้ใช้
ใช่
หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างหนึ่งอย่างใด ดังนั้นกรรมสิทธิ์ไม่โอน
ครับ
นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญคือแตกต่างจากสัญญาซื้อขายนะคะ
ครับ
ลักษณะสำคัญนะคะก็คือว่ามีบุคคลสองฝ่ายอีกแล้วนะคะก็จะ
อ่าเหมือนกันเหมือนซื้อขาย
อ่าเหมือนสัญญาซื้อขายเลยนะคะ ก็โดยผู้ให้เช่าเนี่ยตกลงที่จะให้ผู้เช่าใช้ประโยชน์หรือรับประโยชน์ในทรัพย์สินขณะเดียวกันนะคะ ผู้เช่าก็มีหน้าที่จ่ายค่าเช่าเป็นการตอบแทนนะก็เป็นสัญญาต่างตอบแทนเหมือนกันนะคะ
ครับผม อืม
การใช้ทรัพย์เนี่ยเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้ของกันและกันนั่นเอง
อืมครับ
ทีนี้ลองมาดูนะคะว่าผู้เช่าเนี่ยมีสิทธิ์เพียงแต่ได้ใช้หรือได้ประโยชน์นะคะ ในทรัพย์สินนั้น ชั่วระยะเวลาหนึ่งตามสัญญาเช่าเท่านั้นนะคะ ข้อพิจารณานะคะที่เราจะมักจะได้ยินคำถามมาเสมอเลยว่า ผู้ให้เช่าต้องเป็นเจ้าของในขณะที่เข้าทำสัญญาเช่าด้วยไหม
เอออันนี้น่าสนใจเนอะเราไม่ได้เป็นเจ้าของและเราเอาทรัพย์สินนั้น
ค่ะอืม
ออกไปให้เช่าได้ไหม
อ่า ใช่ค่ะเราอาจจะเจอ
อาจารย์ อาจารย์เป็นเจ้าของผมไปเช่าตึกอาจารย์ หลังจากนั้นผมก็ตึกอันเนี้ยไปให้อาจารย์มานิตเช่าต่อแต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของอะแบบนี้มันทำได้ตามกฎหมายหรือเปล่า
อ่า ค่ะ อ่า อันนี้ก็ต้องมาดูนะคะว่าอาจารย์โยเนี่ยในฐานะที่ไปให้อาจารย์มานิเช่าอีกรอบนึงอย่างนี้เรียกว่าเช่าช่วงเนาะมีอำนาจหรือเปล่า
ใช่
มีอำนาจนั้นในการที่จะปล่อยเช่าต่อหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะอ่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้โดยตรง แต่ว่ามีคำพิพากษาของศาลนะคะ ที่บอกเป็นแนวบอกว่าสัญญาเช่าเนี่ยผู้ให้เช่าไม่จำเป็นต้องมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าให้ดูอำนาจของผู้ให้เช่าว่าผู้ให้เช่ามีอำนาจในการปล่อยทรัพย์นั้นให้
ครับ อืม
ให้คนอื่นเช่าหรือเปล่านะคะ
ครับ
อย่างสมมุติเราอาจจะเคยเห็นแบบอย่างอาจารย์โยแนะนำก็จะเป็นเรื่องเช่าช่วงเนาะ
ครับ
แต่บางครั้งเราจะเห็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเอเจนซี่พวกนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
สมมติสมมติสมมติว่าญาติอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็คือมีทรัพย์สินแบบย่านอะไรนะคะ
ครับ
ย่านนนทบุรีนะคะ
<chuckles> นนทบุรี
นนทบุรีมีทรัพย์สินเยอะมากเลยนะคะ มีคอนโดเยอะมากเลย แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เขาก็จะไม่ค่อยสะดวก เขาจะฝากอาจารย์แอร์เอาไว้ว่าช่วยดูทรัพย์สินให้หน่อย ปล่อยเช่าให้หน่อยทำสัญญาให้เลยนะ
อา
แต่มอบอำนาจไว้
ครับ
อ่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แอร์ก็จะสามารถคือมีอำนาจที่จะเอานำห้องนั้นนะไปให้เช่าได้นะคะ
อืม
อ่าอันนี้
ในฐานะผู้รับมอบอำนาจ
ใช่ค่ะก็คือสรุปว่าต้องดูอำนาจนะคะว่ามีอำนาจไหมในการที่จะให้เช่าต่อนะคะ
โอเคครับ อืม ผมขออนุญาตนิดนึงในเรื่องเช่าช่วงที่ที่พูดถึงเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ผมย้อนกลับไปนะว่าอาจารย์แอ้เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ผมเช่ากับอาจารย์แอ้
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็เอาทรัพย์สินตรงเนี้ยไปให้อาจารย์มานิตเช่าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้กฎหมายก็กำหนดไว้เนอะว่าจริงๆเช่าช่วงเนี่ยทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ
เจ้าของใช่ค่ะ
เอ่อยกเว้นแต่เจ้าของอนุญาตแล้ว ถึงจะเอาทรัพย์สินเนี่ยไปให้อาจารย์มานิตเช่าได้ เพราะฉะนั้น
ใช่
ในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ไอคนเนี้ยดันทะลึ่งเอาออกไปให้คนอื่นเช่าช่วง
อืม อืม
มันก็เป็นเหตุผลหนึ่ง เหตุผลหลักที่จะถูกยกเลิกสัญญาได้
ค่ะ
เออ ถือว่าผิดสัญญาเนาะ
อืม ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ภายใต้สัญญาที่ตกลงกันเนาะเพราะเวลาอาจารย์แอจะให้อาจารย์โยเช่านะคะก็ดูแล้วว่าเอ่อฐานานุรูปค่อนข้างดีนะคะจ่ายค่าเช่าได้แน่ๆนะคะคือพิจารณาแล้วนะคะอ่ะนะต่อมานะคะประการต่อมาก็คือผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่าแก่ผู้ให้เช่าทีนี้การตกลงการจะให้ค่าเช่านะคะคืออะไรนะให้กระปิดกระปอยได้ไหมเดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ให้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่า ครับ อืม
ก็ต้องมาพิจารณากันนะคะว่าค่าตอบแทนที่เกิดขึ้นเนี้ยจะเป็นการให้เพียงเล็กน้อยครั้งคราวไม่แน่นอนได้ไหมอ่ะ
อืม
สมมตินะคะอาจารย์แอเนี่ยมีบ้านนะคะเป็นแบบทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนาะ
ครับ
ทาวน์โฮมอยู่นะคะสามชั้นชั้นบนเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะแล้วก็เห็นว่าอาจารย์โยนะคะเพิ่งย้ายมาใหม่ยังไม่มีห้องก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมาอยู่ข้างบนก็ได้นะ
อืม ยังอัตคัดอยู่
<laughs> เพราะว่าอาจารย์แอ้เนี่ยมีแบบห้องมากมายนะคะเป็นร้อยห้องเป็นเศรษฐีนีนะคะอาจารย์โยก็ขึ้นไปอยู่ห้องข้างบน
ครับ
อ่ะแต่เนื่องจากก็อัตคัดนิดนึงนะคะก็พอถึงหน้าทุเรียนก็ส่งทุเรียนมาบ้างปะปายนะคะแต่ไม่ได้จ่ายค่าเช่าแบบเป็นรายเดือนนะ
อืม อ่า ครับ
อ่ะส่งแบบเหมือนแบบอ่ะอาจารย์แอ้
มีเท่าไหร่ก็ให้อ่ะเออ
เออมีเท่าไหร่ก็ให้ทุเรียนอยู่ในตู้เย็นนะกินได้อย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยนะคะวันหนึ่งทะเลาะกันอาจารย์โยแบบ
อ่า ครับ
ใช้แอร์เปลืองมากเลยนะคะ อาจารย์แอร์ไม่อยากให้อยู่ร่วมบ้านแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
อา
ก็เริ่มขับไล่นะคะ อาจารย์โยบอกว่าไล่ไม่ได้นะ เพราะว่าจ่ายค่าเช่าเป็นทุเรียนมาตลอดเลย
อา
อ่ะ ก็ถามว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นค่าตอบแทนของการเช่าหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือนะคะว่าค่าตอบแทนที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็จะถือว่าไม่ใช่ค่าตอบแทน คือไม่ใช่ค่าเช่า
อื
เนาะ เหมือนให้กันแบบโดยเสน่หาเออ
ม อา
เอ็นดูเห็นชอบกินทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เล็กๆน้อย ๆ ไอ้กรณีนี้เนี่ยผมเคยเจอนะเวลาผมไปสอน เอ่อ นักศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เขาก็จะถามอาจารย์ผมให้เช่าสวน
อืม
เช่านา แล้วก็แทนที่จะจ่ายค่าเช่าเป็นเงินครับเขาจ่ายค่าเช่าเป็นผลไม้
อืม ครับ
อืม
เอาไป สาม เข่ง สี่ เข่ง ห้า เข่ง แต่ให้ตลอดนะผลผลิตให้ให้เจ้าของที่ดิน
อื ม
เขาก็มาถามผมว่า เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยสัญญาเช่าใช้ได้หรือเปล่า
อา
เออ
อา
คำว่าตัวเงินตรงเนี้ยค่าเช่าจำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้นหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม
ก็คำตอบนะคะว่าถ้าสมมุติว่าให้สม่ำเสมอเหมือนตกลงกันตอนสัญญาเช่า
ครับ
อันนี้จะถือว่าเป็นค่าเช่า
สัญ อาไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตัวเงินเท่านั้นเออ
อ่ะ ใช่
อย่าไปติดว่าค่าเช่าต้องเป็นตัวเงินเท่านั้นนะนักศึกษาไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
นักศึกษาสามารถจ่ายค่าเช่าเป็น เป็นผลไม้
ข้าว
เป็นข้าวกี่กระสอบก็แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
อืม
แต่ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตัวเงินเท่านั้น
ใช่ แล้วแต่ตกลงกัน ค่ะ
อืม
ค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูคำพิพากษาฎีกาที่สมทบนะคะว่าเนี่ย เอ่อ หลักการเนี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ทับสองสี่เก้าแปด นี่ยังไม่เกิดเลยนะคะ สองสี่เก้าแปด <laughs> ผู้เช่าให้ผู้อื่นเข้าอยู่ในห้องเช่าชั้นบนนะคะ
ครับ
โดยผู้เช่าเนี่ยอยู่เสียเงินให้แก่ผู้เช่าเนี่ยในเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบทดแทนบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ไม่ถือเป็นค่าเช่านะคะ แล้วก็ไม่เรียกว่าเป็นการเช่าช่วงด้วยนะคะ
อืม ครับผม
อ่า ประการต่อมานะคะ สัญญาเช่าเป็นสัญญาซึ่งมีระยะเวลาอันจำกัด อ่ะ ทีเนี้ย
อืม
ระยะเวลาอันจำกัดหมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือว่าโดยปกติแล้วมาตรา ห้าสี่ศูนย์ นะคะ บอกว่าอันอสังหาริมทรัพย์ห้ามมิให้เช่ากันเป็นกำหนดเวลาเกิน สามสิบ ปี
ครับ
ถ้ากำหนดเกิน สามสิบ ปี ให้ลดลงมามีผลบังคับใช้แค่ สามสิบ ปีนะคะเช่นอาจารย์แอ้ทำสัญญาเช่ากับอาจารย์โยนะคะ
ครับ
บอกว่าหุยอาจารย์โยแบบบ้านน่าอยู่อะ ทำ ห้าสิบ ปีเลยละกันนะ อยู่ไม่ไปเลยอะ
อืม
อ่านะคะ
<chuckles> กะอยู่ยันเกษียณแล้วต่อไปยันมีหลานเลย
<laughs> ให้เลี้ยงหลานได้ด้วยนะคะ
<chuckles>
อ่า ทีนี้ถ้าสัญญากำหนดไว้นะคะ เกินกว่า สามสิบ ปี สัญญาเนี้ยจะให้บังคับนะคะ มีผลใช้บังคับแค่ สามสิบ ปีเท่านั้นนะคะ
อืม
ทีนี้แต่ว่าสามารถต่อได้พอครบ สามสิบสี่ ปี ตอนนั้นก็ประมาณ
อา
แปดสิบ อายุ แปดสิบ ยังต่อได้อยู่นะคะ แต่ก็ต่อได้ไม่เกิน สามสิบ ปีอยู่ดีนั่นเอง
ใช่แต่ว่าถ้า สามสิบ ปีคุณก็ต้องไปจดทะเบียนเนาะ
ใช
ทำสัญญาระหว่างกันสองคนก็ก็ไม่สมบูรณ์
่ อ่าใช่ค่ะ
ต้องไปจดทะเบียนถึงจะมีผลสมบูรณ์ สามสิบ ปี
อ่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการจดทะเบียนนะคะ
ครับ
บอกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ห้ามเช่าเกินกว่า สามสิบ ปี ถ้าลดลงมาเหลือ สามสิบ ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อได้นะคะ ทีนี้ลองมาดูคำว่าจำกัดระยะเวลา
ครับ
จำกัดระยะเวลาเนี่ยก็คือ สามสิบ ปีนะคะ
ครับ
และอีกอันนึงอ่ะก็คือว่าจำกัดคำว่าจำกัดระยะเวลาก็หมายถึงว่าอาจจะบอกว่าอาจารย์โยอยู่จนตายเลยแล้วกัน
อืม
นะ เออ หรือว่า
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตจนกว่าที่จะสูญสิ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นระยะเวลาที่ไม่แน่นอน
อ่า
แต่มีระยะเวลาอันจำกัด เพราะอาจารย์แอ้จะไม่เป็นอมตะใช่ไหมคะอ่า
อืม อ่าใช่
อันนี้ก็เป็น ระยะเวลาที่จำกัด ทีนี้ฝากไว้นะคะ เรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องสำคัญมากเลย ก็คือหลักเกณฑ์ในการให้เช่า ถ้าการเช่าอาจารย์ขอสรุปเลยเนาะ ถ้าการเช่าสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ปกติทั่วไป หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ การเช่าเนี่ยไม่มีแบบ นั่นแปลว่าสามารถที่จะทำสัญญาเช่าเนี่ยด้วยวาจาก็ได้นะคะ ก็มีผลสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์
ครับ
นะคะ ก็จะพิจารณาว่าเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่า สาม ปีขึ้นไปหรือไม่นะคะ
อืม
ถ้าน้อยกว่า สาม ปีจะต้องมีหนังหลักฐานเป็นหนังสือ ถ้าเกินกว่า สาม ปีนะคะ จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ
อืม
ก็ฝากไว้ให้นักศึกษาปฏิบัติไว้ใช้ปฏิบัตินะคะค่ะ
ครับผม และนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระสำคัญเพียงบางส่วนนะครับในหน่วยที่ สาม สัญญาทางธุรกิจนะครับนักศึกษาสามารถดูสัญญาอื่นๆได้จากชุดวิชาจากหน่วยนี้นะครับขอขอให้นักศึกษาเนี่ยไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับช่วงสุดท้ายของรายการและเราจะกลับมาอยู่ในช่วงของคำถามคำตอบที่น่าสนใจนะครับพักสักครู่เดียวครับผม